โท ริกามเหสกีปารมาวาชิรายิกาเอทัสสะอานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเมยัคขพันตาภูริโตเวสะภูสะเวสะภุสะเวสะภุสะสาธุ ขอเจริญพร เรียนเชิญ
ตังปวัตตันติมาละเสนาปฏิฐาตุงอาสักพลโตปะลายิงสุปริมานุภาเวนะปลาชิตานิโสนิสังปลายันติวิทังเสนติอเสสโตสังขาตังโลตังกวิทูตันติพุตติงนะโมพุทธายะนะมะ มังสิทธิสังฆังพุทธังมหาประสิทธิเมธัมมังมหาประสิทธิเมสังฆังมหาประสิทธิเมขอแสงบารมีของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณโณจงเกิดขึ้นฉับพลันณสถานที่แห่งนี้ขอแสงญานุภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าเทวฤทธิ์แห่งเทวาเทพยาดาเจ้าทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ห้องช่องบาดาลได้โปรดเสด็จมาประสิทธิณบัดนี้ สิทธิอภิเดชพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
เบิกพระเนตรองค์พระเนตรเบิกพระเนตรองค์พระเนตรเบิกพระเนตรพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดพุทธประเสริฐเปิดด้วยนะโมพุทธายะ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดพุทธประเสริฐเปิดด้วยนะโมพุทธายะพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะชยันโตโพธิยาโมเรสกายานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราจิตปะรังเกเสเสปะทเวโภคะเรอภิเสเกสัมภโพธานังอากามปันตัวปโมตติสุนั สุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจักสุเยตังพระมจักริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตมทาคินาปทาคินานิกตวานรพันตเทมปาทาคิเนนะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรม โพตงคังคาจะสพัมพา
เอาเสียหลายเอาแม่หลายเด้อเจ้าเสียหลายเอาโซ่หลายเอา เออเอา
สวรรค์คงควงข้าจักย่อมาลาดวงอันประเสริฐ
ต่อยอดบุญกุศลน้ำกัน
ลูกเขียนพร้อมลำเลิกย่อแขนเดาดาแยงแต่งกายออก ขันแปดย่อใส่เก้าขันหาเท่าวางเสียนเวียนคา เชิญลงภาพของขี่หายกันผู้สิง ย่อคู่บัลลังก์ยิ่ง ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ
เป็น